สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาเติมพลังใจในแค่ฟังก็อุ่นใจกับผมหมูปิ้งครับ หนุ่มนักคิด นักสร้างสรรค์ที่พร้อมจะพาคุณไปสำรวจทุกเรื่องที่น่าสนใจ
และน้ำตาลค่ะ สาวนักฟัง นักแชร์ ที่พร้อมเป็นเพื่อนคู่คิด ให้ทุกคนได้อิ่มเอมกับความรู้สึกดีๆ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องใกล้ตัวที่เกี่ยวข้องกับสายตาของเราทุกคนค่ะ นั่นก็คือ การดูแลสุขภาพตาด้วยการประคบอุ่นค่ะ
โอ้โห น้ำตาลครับ ฟังดูน่าสนใจมากเลยนะ เพราะทุกวันนี้เราใช้สายตากันหนักมาก ทั้งจ้องคอมพิวเตอร์ จ้องมือถือ เรียกได้ว่าแทบจะตลอดเวลาเลยก็ว่าได้
ถูกต้องเลยค่ะหมูปิ้ง พฤติกรรมการใช้สายตาอย่างหนักนี่เอง ที่ทำให้ดวงตาของเราอ่อนล้า แห้ง หรือบางทีก็ปวดตาปวดหัวไปหมด จนบางทีรู้สึกเหมือนดวงตาจะประท้วงเลยนะ
ประท้วงเลยเหรอครับ แล้วการประคบอุ่นที่ดวงตาเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างครับ ผมนึกถึงแค่ตอนปวดเมื่อยตามตัวเฉยๆเลย
ประโยชน์ของการประคบอุ่นที่ดวงตามีเยอะกว่าที่คิดนะคะหมูปิ้ง อย่างแรกเลยคือ ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบดวงตาค่ะ พอเราใช้สายตาหนักๆ กล้ามเนื้อรอบดวงตาก็จะเกร็ง การประคบอุ่นจะช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายลง ลดอาการปวดเมื่อยได้
อ๋อ เหมือนกับการที่เรานวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนอื่นของร่างกายเลยใช่ไหมครับ แล้วมีประโยชน์อื่นอีกไหมครับ
ยังมีอีกค่ะ การประคบอุ่นช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตบริเวณดวงตาให้ดีขึ้น ซึ่งจะช่วยนำสารอาหารไปหล่อเลี้ยงดวงตา และช่วยกำจัดของเสียออกไปได้ดีขึ้น ทำให้ดวงตาของเราสดชื่นและมีสุขภาพดีขึ้นค่ะ ที่สำคัญคือ ช่วยให้ต่อมไขมันที่เปลือกตาทำงานได้ดีขึ้น ป้องกันการอุดตันของต่อมไขมันทำให้ตาไม่แห้งง่ายด้วย